สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในวิดีโอวันนี้นะคะ
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my
วันนี้เกดมีวิธีการล็อกอินใช้ Microsoft กันแบบฟรีๆเลย ซึ่งต้องขอบอกว่ามันไม่ได้ใช้ได้สำหรับทุกคนนะคะ พอดีมีน้องถามเข้ามาว่าอยากจะใช้อีเมลมหาลัยในการล็อกอินใช้ Microsoft เนี่ยทำยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแชร์ เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆอีกหลายๆคนที่มีอีเมลมหาลัยแล้วก็ password ของมหาลัยที่เขาให้ไว้สำหรับล็อกอินใช้ Microsoft อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อาจจะใช้ได้สำหรับบางคนที่อยู่ในองค์กรที่มีใช้ Microsoft อย่างเงี้ยก็สามารถล็อกอินได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาบอกทุกขั้นตอนเลยนะคะว่าทำยังไงบ้าง ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาข้อมูลอยู่นะคะ ก็ลองดูในคลิปได้เลย วิธีการล็อกอินด้วย 2 วิธีนะคะ แบบแรกก็จะเป็นการล็อกอินด้วยเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เราอาจจะใช้เป็นตัว Chrome หรือว่า Safari นะคะ ก็แล้วแต่วันนี้เกดจะล็อกอินด้วย Chrome นะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็พิมพ์เลยนะคะว่า login Microsoft Online เนาะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ กดคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะคะ เราก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ กด sign in ด้านบนขวาเนาะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่เป็นตัวอีเมลของมหาลัยขององค์กร แล้วก็ password ของเราได้เลยนะคะ จากนั้นกด login ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของความปลอดภัยเนาะ บางที่ก็อาจจะมีหรือไม่มีนะคะ เกดก็กด approve ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะพาเรามาที่หน้าตาของ Microsoft Office แบบนี้เลยนะคะ สังเกตดูด้านบนซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นจุดๆ9จุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้า Excel นะคะ Outlook OneDrive นะคะ Word PowerPoint ของ Microsoft เนี่ยก็คือได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าตัว Microsoft Word ให้ดูแล้วกันนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถสร้างเอกสารนะคะ พิมพ์รายงานนู่นนี่นั่น แชร์กับเพื่อนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ในนี้ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะไปดูในส่วนของ Excel กันบ้างนะคะ อันนี้ก็กดเข้ามาใน Excel ปึ้ง ตรงนี้นะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้งานนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเทมเพลตด้านล่างเนาะ แบ่งเป็นประเภทประเภทแบบนี้ให้เราดูนะคะ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของอื่นๆนะคะ ก็เลือกใช้งานกันได้ตามใจชอบ ก็สามารถที่จะแก้ไขงานดูงานแชร์กับเพื่อนอะไรเงี้ยได้บนเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้เลยนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการใช้งานบนแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดเอามาไว้บนเครื่อง MacBook ของเรานะ อาจจะเป็น Word Excel Outlook หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของ Microsoft อะไรใด ๆ ก็ตามที่อยู่บนเครื่องเนาะ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store ปกติเลยนะคะ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็เราสามารถที่จะแก้ไขไฟล์งานนะคะได้ ซึ่งเราจะต้องล็อกอินก่อนเนาะ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาเป็นตัว ที่สามารถอ่านได้อย่างเดียวนะคะ มันจะขึ้นข้อความแบบนี้มาให้เราดูเนาะอ่ะเราจะสังเกตเห็นคำว่า sign in นะคะ ด้านบนซ้ายมือเนาะเราก็กด sign in ค่ะ จากนั้นก็เราจะใส่เป็นตัวอีเมล แล้วก็ password ของมหาลัยหรือว่าองค์กรของเรานะคะลงไป เมื่อใส่อีเมลแล้วก็ password เรียบร้อยแล้วเนี่ย ของเกดมันก็จะขึ้นเป็นตัว approve มาให้นะคะ คือสำหรับบางองค์กรหรือว่าบางมหาลัยเนี่ยอาจจะไม่มีอันนี้ก็แล้วแต่เนาะโอเค ต่อไปนะคะเมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ยังขึ้นมาเป็นว่าแบบ view only อยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็แค่กดไปตรง use another account นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ทางด้านขวามือบนนะคะ กดเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมเลยใส่เป็นตัวอีเมลค่ะ แล้วก็เป็นตัว password ของมหาลัยของหรือว่าองค์กรของเรานั่นเอง จากนั้นนะคะเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะสามารถแก้ไขไฟล์แล้วก็ทำงานได้ปกติเลยนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งใน Outlook แล้วก็ Microsoft Word Microsoft Excel นะคะ วิธีการมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองใช้ดูกับแอปพลิเคชันอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และทั้งหมดนะคะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เกดหยิบมาเล่ามาแชร์กัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนักศึกษานะคะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในองค์กรเนาะแล้วก็มีอีเมลของ Microsoft ที่สามารถเอามาล็อกอินได้กับเครื่อง MacBook ของเรานะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินให้วุ่นวายยุ่งยากนะคะ ก็เอาอีเมลแล้วก็ password นั้นมาล็อกอินได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามอะไรนะที่เกดพอตอบได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเกดจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เกดจะหยิบมาเล่ามาแชร์กันอีกในคลิปต่อๆไป วันนี้ค่ะเกดขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊าย บายค่ะ
Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you.